วิชาสังคมศึกษา หก เรื่องภัยพิบัติจากธรรมชาติ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้นักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอ เรื่องสึนามิถล่มตองกาหลังภูเขาไฟปะทุใต้น้ำ ไปชมวิดีโอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคลิปนี้เราจะพาไปติดตามสถานการณ์การปะทุอันทรงพลังของภูเขาไฟฮังกาทองกาฮังกาหาอปายในประเทศตองกากันนะคะก่อนไปรับชมรับฟังฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภูเขาไฟระบายก๊าซและเถ้าถ่านขึ้นไปในอากาศ ยี่สิบ กิโลเมตร คุณภาพอากาศที่ได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเที่ยวบินในท้องถิ่นต้องหยุดชะงักเนื่องจากทัศนวิสัยเป็นศูนย์ เมื่ออนุภาคขี้เถ้าลอยในอากาศท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงในบางพื้นที่ของตองกา เนื่องจากดวงอาทิตย์ถูกบดบังบางส่วน การออกคำเตือนเกี่ยวกับสึนามิหลังจากการปะทุ โดยชาวตองกาได้รับคำแนะนำให้อยู่ห่างจากบริเวณชายฝั่ง หากเป็นไปได้ รายงานการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการปะทุ การปะทุมีอานุภาพสูงกว่าการปะทุครั้งล่าสุดในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ เจ็ด เท่า ซึ่งทำให้เกิดรายงานฝนกรดในภูมิภาค เจ้าหน้าที่กำลังประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ชาวตองกาต้องหนีเอาชีวิตรอดหลังสึนามิถล่มเกาะ หลังภูเขาไฟใต้น้ำปะทุครั้งใหญ่ในแปซิฟิกใต้ ส่งเศษซากและเถ้าถ่านขึ้นไปบนท้องฟ้า ยี่สิบ กิโลเมตร ตองกาโดนคลื่นสึนามิหลังจากภูเขาไฟใต้ทะเลปะทุอย่างรุนแรง วิดีโอได้แสดงให้เห็นคลื่นลูกใหญ่ซัดเข้าใส่บ้านเรือนประชาชนและอาคารต่างๆ สำนักอุตุนิยมวิทยาตองกาเตือนชาวบ้าน ให้อพยพไปอยู่อาศัยยังพื้นที่สูง คำเตือนสึนามิยังออกสำหรับฟิจิ อเมริกันซามัว และนิวซีแลนด์ ภาพจากดาวเทียมอันน่าทึ่งของการปะทุของภูเขาไฟขนาดใหญ่กลายเป็นไวรัลออนไลน์สึนามิได้โจมตีตองกาส่งผลให้ชาวบ้านที่หวาดกลัวหนีไปยังพื้นที่สูงเนื่องจากคลื่นยักษ์ซัดเข้าใส่บ้านเรือนและเถ้าถ่านภูเขาไฟตกลงมาสู่ผู้อยู่อาศัยในขณะที่มีผู้คนได้รับคำเตือนให้ขึ้นจากน้ำที่ไกลถึงฟิจิ การปะทุของภูเขาไฟใต้น้ำที่รุนแรงเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของวันเสาร์ได้รับการยืนยันว่าเป็นสาเหตุของสึนามิซึ่งได้ท่วมบ้านเรือน อาคาร รั้ว ถนน และรถยนต์ในตองกา หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ นาที การปะทุสามารถได้ยินได้ไกลหลายพันกิโลเมตร และจุดชนวนให้เกิดคำเตือนในนิวซีแลนด์ ฟิจิ และอเมริกันซามัว การปะทุดังกล่าวทำให้หมู่เกาะหลักของประเทศตกอยู่ในความมืดเมื่อวันศุกร์ แต่ความวุ่นวายในวันเสาร์เกิดจากการปะทุครั้งใหญ่ครั้งที่สอง การปะทุยังนำไปสู่การเตือนสึนามิสำหรับฟิจิ และอเมริกันซามัว ซึ่งอยู่ห่างจากตองกา แปด ร้อยสี่ และ เก้าร้อยสามสิบหก กิโลเมตร ในฟิจิกรมทรัพยากรแร่ได้เตือนผู้คนให้อยู่ห่างจากน้ำและอยู่ห่างจากชายหาด และนี่เป็นภูเขาไฟระเบิดที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งที่เคยบันทึกจากดาวเทียมได้
จากคลิปวิดีโอ ภัยธรรมชาติมีสัญญาณเตือนล่วงหน้าก่อนเกิดเหตุการณ์ได้แก่อะไรบ้างคะ ให้นักเรียนตอบใต้คลิปของครูนะคะ ภัยพิบัติเป็นภัยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ หรือการกระทำของมนุษย์ ส่งผลต่อชีวิต ทรัพย์สิน เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างกว้างขวาง ภัยพิบัติทางธรรมชาติแบ่งตามลักษณะการเกิดได้สองประเภท หนึ่ง ภัยด้านสภาพภูมิอากาศ สอง ภัยธรณีพิบัติภัย ภัยด้านสภาพภูมิอากาศ ได้แก่ วาตภัย อุทกภัย ภัยแล้ง ไฟป่า วาตภัยเกิดจากพายุหมุนเขตร้อน เป็นพายุหมุนที่เกิดเหนือทะเลหรือมหาสมุทรในเขตร้อน เกิดจากน้ำทะเลมีอุณหภูมิสูงขึ้น มีความกดอากาศต่ำในบริเวณใกล้ละติจูดที่ ห้า ถึง ยี่สิบห้า องศาเหนือและใต้ในเขตร้อน เมฆจะก่อตัวและหมุนเข้าสู่แผ่นดิน เกิดเป็นพายุฝนฟ้าคะนองร่วมกับกระแสลมแรง สำหรับแนวทางในการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยนะคะ ขณะเกิดพายุควรอยู่ในที่พักไม่ออกไปที่โล่ง ปิดช่องทางลมที่จะเข้าไปทำให้เกิดความเสียหาย ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตัดกิ่งไม้ที่อาจเป็นอันตราย ดูแลโครงสร้างบ้านเรือนให้แข็งแรง อุทกภัย สาเหตุ ฝนตกหนักต่อเนื่องเป็นเวลานาน จนไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่ได้ทัน การตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ไม่มีต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำฝนไว้ การระบายน้ำไม่ดี หรือมีสิ่งกีดขวางทางน้ำ เช่น การสร้างบ้านเรือนขวางทางน้ำ ถนนไม่มีท่อระบายน้ำ การละลายของหิมะ ส่งผลให้น้ำทะเลสูงขึ้น และเกิดน้ำทะเลหนุน ลักษณะภูมิประเทศที่เสี่ยงต่อการเกิดอุทกภัย บริเวณที่ราบและเนินเขา เมื่อฝนตกหนัก น้ำจะไหลบ่าจากภูเขาอย่างรวดเร็ว พื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำและชายฝั่ง เกิดจากน้ำล้นตลิ่ง เมื่อเกิดน้ำท่วมจะครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง และน้ำท่วมเป็นเวลานาน บริเวณปากแม่น้ำ เกิดจากน้ำที่ไหลมาจากที่สูงกว่า หรืออาจมีน้ำทะเลหนุน ประกอบกับดินทรุด จึงทำให้เกิดมีน้ำท่วมขังในที่ลุ่ม ภัยแล้ง เกิดในช่วงเวลาที่อากาศแห้งผิดปกติ ทำให้ปริมาณฝนน้อย หรือฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล เป็นระยะเวลานานกว่าปกติ ส่งผลให้ขาดแคลนน้ำ สาเหตุจากธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น เอลนิโญ ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล ภัยธรรมชาติ เช่น วาตภัย ไฟป่า ลักษณะดินที่ไม่สามารถอุ้มน้ำไว้ได้ สาเหตุจากมนุษย์ การทำลายชั้นโอโซน ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก จำนวนประชากรเพิ่มขึ้น ทำให้ใช้น้ำมากขึ้น การทำลายป่าต้นน้ำ ทำให้ไม่มีต้นไม้คอยดูดซับน้ำ การบริหารจัดการน้ำไม่มีประสิทธิภาพ แหล่งกักเก็บน้ำมีน้อย แนวทางในการปฏิบัติตนและการป้องกันภัย วางแผนการใช้น้ำและใช้อย่างประหยัด ไม่ตัดไม้ทำลายป่า สร้างแหล่งกักเก็บน้ำ เช่น อ่างเก็บน้ำ เขื่อน ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทำฝนเทียมเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำจืด ไฟป่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนและฤดูแล้งที่มีอุณหภูมิสูง อากาศแห้ง สภาพป่าที่แห้งแล้งทำให้ติดไฟได้ง่ายและลุกลามเป็นบริเวณกว้าง สาเหตุจากธรรมชาติ หนึ่ง ฟ้าผ่าในฤดูแล้ง สอง กิ่งไม้เสียดสีกัน สาม ภูเขาไฟปะทุ สี่ ปฏิกิริยาเคมีในดินป่าพรุ ส่วนสาเหตุจากมนุษย์ หนึ่ง การจุดไฟเก็บเห็ดและหาของป่า สอง การเผาไร่ สาม การขัดแย้งผลประโยชน์ การเตรียมรับมือ จัดตั้งหน่วยงานเฝ้าระวังไฟป่า และเตรียมอุปกรณ์ดับไฟสำหรับชุมชน ทำแนวกันไฟรอบชุมชน ธรณีพิบัติภัยได้แก่แผ่นดินไหว ภูเขาไฟปะทุ สึนามิ แผ่นดินถล่ม แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนตัวของโครงสร้างทางธรณีวิทยา ทำให้เกิดการสะเทือน จนก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชีวิตและบ้านเรือน สาเหตุเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนบริเวณเปลือกโลก การสั่นสะเทือนจากการปะทุของภูเขาไฟ การเกิดแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวมักเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนของเปลือกโลก ได้แก่ แผ่นธรณีเคลื่อนที่แยกออกจากกัน แผ่นธรณีเคลื่อนที่เฉือนกัน และแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน แนวทางในการปฏิบัติตนและการป้องกันภัย หากอยู่ในอาคารให้รีบมุดลงใต้โต๊ะที่แข็งแรง จัดเตรียมยารักษาโรคไว้ให้พร้อม หากอยู่ใกล้ประตูทางออก ควรรีบออกมาสู่ที่โล่ง ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้แข็งแรง ภูเขาไฟปะทุเกิดจากการปะทุของหินหนืดหลอมเหลวและแก๊สจากใต้เปลือกโลก ความรุนแรงของการปะทุจะเกิดขึ้นอยู่กับแรงดันที่ปะทุออกมา สาเหตุเกิดจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลก เกิดการเคลื่อนตัวทำให้มีแรงดันโดยจะปะทุและแทรกขึ้นมาตามรอยแยก หรือปะทุออกจากปล่องภูเขาไฟ แนวรอยต่อของเปลือกโลกจะมีโอกาสเกิดภูเขาไฟมากที่สุด สัญญาณเตือนภัยก่อนภูเขาไฟปะทุ สุนัขหรือสัตว์เลื้อยคลานบางชนิดจะตื่นตกใจ ภูเขาไฟพ่นควันและมีแก๊สมากขึ้น ภูเขาไฟสั่นสะเทือนและส่งพลังงานเสียงออกมามากกว่าปกติ สึนามิเป็นคลื่นทะเลขนาดใหญ่ที่เคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วและมีพลังมาก เมื่ออยู่ในทะเลคลื่นจะสูงไม่มาก แต่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง เมื่อเคลื่อนเข้าหาฝั่ง คลื่นจะมีความสูงได้ถึง สามสิบ เมตร จึงมีพลังทำลายล้างอย่างมหาศาล การเกิดสึนามิ หนึ่ง เมื่อเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล ทำให้น้ำทะเลเคลื่อนตัวเพื่อปรับสมดุล สอง ความสูงของคลื่นที่จุดเริ่มต้น หนึ่งถึงห้า เมตร ความยาวคลื่น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม เมื่อใกล้ฝั่ง ความยาวคลื่นและความเร็วลดลง แต่จะมีความสูงได้มากถึง สามสิบ เมตร ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจฝากบอกครูสังคม เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติ หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้มาเรียนกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ตอบคำถามใต้เม้นต์ของคลิป YouTube ของคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน